สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับหมูโชว์ปั่นอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาเกมโรม่า PG ครับผมโรม่านะครับผมโรม่านะครับผมโอ้โห เริ่มนะครับผมที่ทุน500 บาทเหมือนเดิมนะครับผมทุน500 บาทอีกเช่นเคยนะครับผม ใครยังไม่เคยเล่นโรม่าใน PG นะครับผมมาลองเล่นได้นะผมวันนี้ผมจะเล่นให้ดูว่าวันนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับผม ไปครับกับ bet 3นะครับผมตอนนี้ bet 3นะ bet 3ไปก่อนนะกับโรม่านะครับผม มันก็จะคล้ายๆกับโรม่าในโจ๊กเกอร์นะแต่ว่าก็จะแบบแหวกแนวมาหน่อยนะครับผม นะ คอม2ไหมคอม3ไปเพื่อน3ไป4ไปเพื่อน4 4เพื่อน4แล้วนะครับผมโอ้โหได้เข้า free spin แล้วเพื่อนโอ้โหคอม5ไปดิคอม5โอ้โห ผ่านเพื่อน congratulation free spin 5นะครับผม5ครั้ง5ครั้งนะครับผมฟรี5ครั้งนะครับผมไปฮะ มันต้องหนักๆหน่อยเพื่อนมาแล้วคอมแรกนะครับผมคอมแรกคอม2มาไอ้คอมแรกมานะครับผมไปฮะ มันเหมือนจะดูเข้าเยอะนะแต่มันก็ไม่ได้เข้าเยอะนะก็แทบเข้าทีละ10 บาท9 บาทอะไรเงี้ยบาทหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมนะเหลือ free spin สุดท้ายแล้วนะครับผม free spin สุดท้ายโอ้โห ได้มา64 บาทได้อยู่เดี๋ยวเท่าไหร่นะ90 บาทไม่64นะผม90 บาทนะผมได้มาหมด90 บาทนะครับเข้า free game ก็ได้มา90 บาทก็ไม่เป็นไรนะผมเพิ่มไปเลยครับผม12 บาทนะเพิ่ม bet ไปนะครับผมเป็น12 บาทแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้เรา3 บาทแล้วก็ เท่าทุนนะผมเท่าทุนไปเลยนะครับผมไปฮะคอม2ไปแล้ว คอม3มาเพื่อนคอม4มาคอม4คอม4มาเว้ยได้ free spin อีกเว้ยคอม5ไหมเอ้ยได้ free spin 4ครั้งนะครับผมนะก็คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยระบบเหมือนกันเลยกับโลมานะครับผมในโจ๊กเกอร์เอ็กโอนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่า PG คือว่าภาพสวยกว่านะครับผมว่าภาพมันสวยกว่านะ ผมว่าภาพมันสวยกว่า ผมมารีวิวให้ดูเลยว่าโลมามันมีโลมาพัดด้วยนะแต่ว่าผมว่าโลมานี้ก็เข้าดีนะครับ โลมาพัดมันฟันอะไรนะฟันไฮด้านะครับผมฟันไฮด้านะแต่อันนี้มันไม่ได้ฟันไฮด้านะครับผมมันน่าจะฟันอะไรเนี่ยฟันสิงโตที่ผมเล่นมาครับผมไปครับ40นะครับผมดอกนี้ นะครับผมไปเรื่อยๆนะฮะ ดอกนี้120ดอกนี้4 บาทนะครับผมหมาย8 บาทนะครับผมรู้สึกตัวสีทองนี่ได้เยอะเหมือนกันนะสีทองอ่ะ นะครับ16 บาทนะฮะตอนนี้ ไปตอนนี้เราได้มา700แล้วนะครับผมตอนนี้เราได้มา700แล้วนะครับจากการที่เราเข้า free game เมื่อกี้นะครับผมเอ้ย เข้าอีกแล้วเข้า free game อีกแล้วครับผมเอ้ยมีอย่างเอาครับผมเข้า3รอบแล้วเนี่ยเข้า3รอบแล้วนะครับแต่ละรอบนี้ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะก็ได้ทีมาที100 200นะครับผมทีละ100นะครับผมได้อยู่นะครับ แต่ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ได้48 บาทนะครับผมโอ้โหอย่างเกลือรอบนี้อย่างเกลือครับผม ผมว่ามันก็ใช้ได้นะมันมีเทอร์โบอะไรด้วยนะครับผมก็ได้อยู่นะครับ คูณ2เองนะครับผมนะถ้า combo 4นะรู้เรื่องครับผมอยากได้ combo เต็มอ่ะน่าจะเป็น20 spin มั้งผมว่านะผมยังไม่เคยได้ไงทุกคน ไปครับ combo 1เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย24 บาท combo 2ไปไม่มาครับผม combo 1กับ combo 1นะครับผมนะก็มันก็สนุกนะผมว่านะมันก็ได้ลุ้นอยู่นะครับผม ใครอยากลองเล่นนะครับผมก็ลองได้นะผมพิมพ์ได้เลยโรม่าใน PG นะครับ นะ ผมอยากฟันสิงโตสักรอบอ่ะคือผมอยากฟันสิงโตนะเพราะมันขึ้นเป็นรูปสิงโตใช่ไหมผมว่ามันน่าจะฟันสิงโตแหละเพราะว่าผมเคยฟันไม่อยู่จำได้ผมเคยฟันนะครับผมเกมนี้นะฮะ ผมอาจจะไม่ได้เซียนมากนะผมแต่ว่าก็เหมือนจะเคยฟันมารอบนึงนะครับ ไป bet 15นะผมว่า bet ต่อไปมันแพงไปหน่อยนะผม bet 15ดีกว่าแล้วกันนะครับผม bet 15ไปครับผมนะได้ฟันสิงโต bet 15นะบอกเลยว่ายับหมานะผมยับหมาแน่นะครับ แต่ผมอยากเห็นเหมือนกันนะผมว่าผมลืมแล้วนะผมเล่นไม่นานแล้วนะครับผมไอตัวนี้นะครับ combo 1ไป combo 2ไม่มา combo 3ไม่มานะครับผมจะมา3ได้ไงเลย2ยังไม่มาเลยบ้านะครับผมไปฮะเรื่อยๆดอกนี้อะไรไม่รู้ดอกนี้ไปก่อนนะฮะพูดไปก่อนนะเข้าเยอะไม่เยอะนะครับผม30 บาทนะผมไป นะใครที่แบบทุนน้อยๆผมว่าเล่นได้นะเกมนี้นะผมทุนน้อยๆนะผมว่ามาได้นะเกมนี้นะผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ เรื่อยๆอ่ะสายแบบว่าสายเรื่อยๆอ่ะครับ สายเรื่อยๆเรื่อยๆเรียงๆหัวพาดเตียงขาพาดบ่าอย่างนี้ได้อยู่ครับนะ ไปฮะแอะนะครับผมชอบเล่นมุกเหมือนกันนะ ไปครับ เพื่อนเอ้ยขอแบบขอฟันสิงโตหน่อยได้ไหม นะนี่พยายามกดให้รัวๆเลยเนี่ยกดรัวๆ เริ่มจะทนไม่ไหวนะ ขอมหนึ่งมา ไปครับ ขอมสองมา ขอมสามมาขอมสี่คอมโบสี่โอ้โห นี่ไงล่ะ40 บาทเอาคืนมา ไปครับโอ้โหนึกว่าเหรียญทองแดงจะลงตรงนั้นนะครับผม เหรียญทองแดงลงก็ได้คูณ3ไอ้คอมโบ3นะฮะ ไปฮะ ลุ้นชิบหายเลยนะครับผมตอนนี้เหลือทุน300แล้วเมื่อกี้ขึ้นไป700แล้วขึ้นมาลงมา300แล้วโอ้ยคอมโบ4แล้วเว้ยได้ฟันอีกรอบเลยเว้ยวู้ นะครับรอบนี้ขอเน้นๆได้ไหมครับพี่ขอเน้นๆเลยนะฮะเน้นๆแบบเน้นจัดๆเลย มา30 บาท20 บาท 25 บาท 10 บาท อีก35 บาทโอ้โหเฮ้ยเข้าดีนะรอบนี้ เข้าดีนะ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่190นะครับผมได้มา190นะครับผมก็ดีก็ยังดีนะครับผม190ก็เอามาปั่นต่อ กลับมา500เท่าเดิมเลยนะครับ กลับมา500เท่าเดิมนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเรายังคง เชื่อมั่นนะครับผมว่าเราจะได้ฟันสิงโตสักครั้งหนึ่งนะครับ นะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นไอ้นั่นมันลงนะไอ้ตัวโบนัสน่ะมันลงไม่ค่อยถี่นะครับ มันลงไม่ค่อยถี่นะมันไม่ค่อยเหมือนกับในโจ๊กเกอร์เอ็กโอนะ มันก็จะลงถี่นะครับมันนั้น มาหน่อยเพื่อน170ดอกนี้กับไอ้หน้าม่วง ไม่น่าม่วงดิพื้นหลังม่วงนะครับผม <laughs> ไปฮะ นั่นไงเฮ้ย มาแล้วมาแล้วลูกจ้าสุดโกโกวาที่หนูอยากได้นะผมโอ้โหมาแล้วโบนัสเกมนะครับผมเราจะต้องได้ฟันสิงโตอย่างแน่นอนเชียวล่ะนะครับผม ไปครับ เฮ้ย มาเอาเลือกเฮ้ยภาพสวยจัดมันบอกว่าให้เลือกนะผม select your bottom the five นะผมฟันไปหนึ่งที นะ ได้150 บาทแล้วโอ้โหฟันทีแรก รอบสองนะมาอะไร300 300ฟันได้อีก300เป็น600นะตอนนี้นะผมโอ้ยเข้าดีนะ อีก150นะอีก150ตอนนี้มา750แล้ว แตกมา900แล้วนะครับแตกมา900แล้ว เฮ้ยยังเหลืออีก3รอบนะเรายังไม่พลาดนะพลาดดอกแรกละจบละ พลาดดอกแรกคือจบแล้วดอก2คือจบเลยเห็นไหมดอกแรกเสร็จดอก2จบนะครับผมดอก3จบเช่นเคยเห็นไหมติดกันเลยโล่3อันไอ้ฟาดนะครับผมตอนนี้ได้มาอะไหรได้มา 1,035 บาทนะครับผมกับของเก่าเราประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราขอไปดูข้างนอกแป๊บนึงนะครับผมนะจะกดแป๊บนึงดูข้างนอกนะ รวมทั้งหมดตอนนี้เรามีหมด 1,700 นะ 1,734 บาทนะครับผม 1,734 บาทนะครับผมก็สุดยอดนะลองมาเล่นกันได้โลมาใน PG นะครับผมนะลองมาเล่นกันได้นะครับนะนี่ก็สนุกอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนนะครับผมติดตามได้ครับผมที่หมูโชว์ปั่นนะครับผม